สิ่งที่คุณรอคุณจะสมหวังไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่ไพ่จะบอกอะไรกับเราบ้าง เป็นพลังงานรวมนะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ มาเช็คพลังงานของคุณก่อนนะ ขอพลังงานของคุณค่ะ เด็กถือดาบ ห้าถ้วย เหมือนสิ่งที่คุณรอเนี่ย มันสร้างความเสียใจให้คุณน่ะ ซ้ำๆเหมือนกันนะเนี่ย เก้าดาบนะคะ ราชาถือเหรียญเหมือนบางครั้งก็ถอดใจเราด้วยนะ เดวิลนะคะ แต่มันก็เหมือนกับว่า มันตัดไม่ได้เนาะ7ดาบนะคะ คือบีน่ะมองว่าเป็นเรื่องของการงานการเงินของคุณนะ เหมือนเป็นเรื่องของการสอบนะ เพราะว่าไพ่เด็กถือดาบอะค่ะ ขึ้นมาในใบแรกนะคะ เรามาเจอกับอัศวินถือเหรียญ บีมองว่าเป็นการสอบ เป็นการสมัครงานนะคะ เป็นการเรียกว่า บางคนก็คือรอในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ปรับขึ้นเงินเดือนใดๆก็ตามอะค่ะ ซึ่งหน้าไพ่ตรงเนี้ยมันเกี่ยวกับ อนาคตของคุณทางด้านความมั่นคงทางการงานการเงินนะคะ คือเด่นตรงนี้ แต่ถามว่าเป็นความรักได้ไหมล่ะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ ว่าสิ่งที่คุณรอเป็นเรื่องของความรักอะนะ แต่บีก็มองว่าถ้าเป็นความรักเนี่ย ก็สร้างความเสียใจให้คุณนะคะ บ่อยๆซ้ำๆนับครั้งไม่ถ้วนเลย แต่คุณก็ต้องบอกว่าก็ไม่เข็ดเหมือนกันนะคะ ก็ยังอยากที่จะรัก ก็ยังอยากที่จะรอเนาะ ถ้าเป็นความรักก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เพราะจากที่บีเห็นน่ะ มันเป็นพลังงานที่เสียใจ ซ้ำๆจริงๆค่ะ ผิดหวังซ้ำๆ สอบแล้วสอบอีกนะคะ ตั้งใจแล้วนะ ตั้งใจแบบเต็มที่แล้วนะ คิดว่าตัวเองน่าจะทำได้นะคะ แต่พอเอาเข้าจริงๆอะ มันก็มีความรู้สึกว่า ลงสนามสอบไปเนี่ย ก็ทำได้ไม่เต็มที่เท่าที่ตัวเองตั้งใจ ก็มีความผิดหวังตรงนี้เกิดขึ้นนะ บีมองว่ามันเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนราศีเนาะ ก็ มีแค่ราศีเดียวนั่นคือราศีมังกรนะคะ แล้วก็เป็นธาตุลมที่เด่นนะคะ รองลงมาก็จะเป็นธาตุน้ำ แล้วก็ธาตุดินนะคะ เพราะว่าในตอนเนี้ย อย่างที่บีพูดไปแหละว่าคุณเองอ่ะ เหมือนจะถอดใจ แต่ว่าบางครั้งก็ยังรู้สึกว่ายังอยากที่จะไปต่อ ยังอยากที่จะสู้ ยังอยากที่จะลงสนามสอบอีก ยังอยากที่จะทำเพื่อความก้าวหน้านะคะ เอาชนะใจตัวเอง เอาชนะขีดความสามารถของตัวเองนะคะ มันเป็นพลังงานออกมาในลักษณะแบบนี้นะ ว่าคุณเองต้องการทำให้ทุกๆอย่างนะคะ มันกลายเป็นจริงได้ในสิ่งที่คุณหวังนะคะ ส่วนเรื่องของความรักอะคุณน่ะก็เอาเขาออกจากสมองของคุณไม่ได้นะคะ เอาเขาออกจากความคิดไม่ได้เลย แม้ว่าเขาจะทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจนับครั้งไม่ถ้วนก็ตาม แต่คุณเองก็ยังคงมีความรู้สึกว่ามันผูกพันนะ ไม่สามารถที่จะลืมคนคนนี้ได้นะคะประมาณนี้ แล้วมาดูคำตอบกันนะคะว่าสิ่งที่คุณรอคุณจะสมหวังไหม 1เหรียญ เด็กถือไม้ 2ถ้วย ราชาถือไม้นะคะ 6ไม้ 8ไม้ โอเค ก็ต้องบอกว่าสิ่งที่คุณรอนะคะ คุณจะสมหวังนะ แล้วพี่ไพ่ก็ให้มาในระดับประมาณ 70-80% เลยนะคะ แม้ว่าไพ่ใบแรกเนี่ย มันจะออกมาไม่ค่อยดีเนาะ เพราะว่ามันเป็น1เหรียญที่มันมาในด้านนี้ใช่ไหมคะ ก็เรียกว่าไม่ได้ดั่งใจเท่าที่ควรจะเป็น เหมือนคุณเองคาดหวังว่ามันต้องดีกว่านี้ มันต้องปังกว่านี้ มันต้องได้เยอะกว่านี้นะคะ แต่มันก็ยังไม่ถึงจุดนั้น เรียกว่าเป็นการเริ่มต้นนะคะ แล้วคุณเองก็จะสามารถที่จะเดินไปได้ไกลก้าวไปได้ไกลด้วยเรื่องของการงานการเงินของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่คุณรอ ถ้าเป็นเรื่องของการงานการเงินนั้นถือว่าเด่นมากๆ คุณจะมีโอกาสนะคะ คุณจะมีข่าวดีเข้ามานะ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลง คุณจะมีเส้นทางของคุณนะคะ แต่แค่ไม่ถูกใจคุณเท่าไหร่ สมมุติว่าคุณอาจจะไปสอบเอาไว้2ที่อะไรแบบนี้เนาะ หรือว่าเลือกงานเอาไว้2งานนะคะ 2บริษัทแบบนี้ค่ะ คุณจะได้ในบริษัทที่คุณไม่คิดว่าคุณจะได้อะ เป็นอะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณชอบน้อยกว่าอันแรกแบบนี้ค่ะ คือมันจะมีความขัดใจ แต่ว่ามันจะมีความสมหวังอยู่นะคะ ไม่งงนะ บีก็พยายามอธิบายให้คุณเห็นภาพนะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะ จากสิ่งที่ไพ่บอกมา เพราะว่า6ไม้ใบเนี้ย สิ่งที่คุณรอนะคะ ที่สมหวังน่ะ มันมาจากความเพียรพยายามของคุณนะ แล้วบีก็มองว่าภายในระยะเวลา2สัปดาห์นะคะ 2สัปดาห์ 6สัปดาห์ 2วัน 6วัน หรือไม่เกิน2เดือนเนี่ย คุณจะได้รับข่าวดี เอาระยะเวลาไปประมาณนี้นะ เพราะว่าตัวเลขอะค่ะ เขามีเลข2กับเลข6 ซึ่งเลข6ก็ค่อนข้างเด่นด้วยนะคะ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามอะค่ะ มันจะเป็นการที่คุณได้ข่าวดีมาแล้วต้องมีการเดินทางด้วยนะ ต้องมีการเดินทางนะคะ ถามว่าไกลไหม บีมองว่าไกลจากบ้านเกิดของคุณน่ะ เนี่ยนะคะ บางคนก็อาจจะเป็นการหาที่ทำงานเพื่อไปทำงานต่างประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย บีบอกได้เลยว่าคุณจะได้รับข่าวดีที่คุณรอ เพราะมันเด่นมากเรื่องของการงานส่วนในกรณีของความรัก ถ้าคุณรอความรัก ถามว่าความรักจะมาไหม มาเหมือนกันค่ะ มาเหมือนกันนะ แต่ว่ามันจะยังไม่ชัดเจนนะ มันจะยังไม่มั่นคงนะคะ แต่ความรักจะมาค่ะ เพราะมันมีไพ่2ถ้วยขึ้นมานะคะ บ่งบอกถึงคนที่ จะกลับมาแล้วจริงใจนะคะ หรือแม้กระทั่งคนโสดที่รอความรักนะคะ คุณก็จะได้เจอกับความรักที่จริงใจ คุณก็จะได้เจอกับความรักที่ดี คุณก็จะได้เจอกับความรักที่เขาพร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณรอคนเก่า คนเก่ามีโอกาสกลับมา แต่คนเก่าคนนี้จะยังไม่ได้เริ่มต้นกันอย่างมั่นคง เพราะอย่าลืมว่ามันมีไพ่เสียเกิดขึ้นอยู่นะคะ แต่จะเป็นการพูดคุย เป็นการเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้ง ส่วนคนโสดก็อย่างที่บีพูดไปแหละว่าก็จะได้มีคนที่จะเข้ามาแล้วก็พร้อมนะคะที่จะเป็นรักดีๆให้กับคุณ คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนธาตุไฟนะ เพราะว่าธาตุไฟคือเด่นมากๆเลยนะคะรองลงมาก็จะเป็นธาตุน้ำหรือว่าธาตุดินนะคะ ให้เน้นไปที่ธาตุไฟเพราะว่าธาตุไฟเขาขึ้นมาถึง4ใบเลยนะ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามมันจะมีข่าวดีมาให้กับคุณแน่นอนค่ะ ในสิ่งที่คุณรอนะคะ ขอดูจากไพ่ Oracle นิดนึงค่ะ ขอ3ใบนะ ใต้สำรับเป็นใบนี้นะคะ เนี่ยถ้าหากว่าใครรอในเรื่องของการเดินทางอะค่ะ รอในเรื่องของการติดต่อกับต่างประเทศ หรือการเดินทางไปทำงานทางไกล การเดินทางทำงานต่างประเทศนะคะ หรือว่าจังหวัดที่อยู่ไกลจากคุณนะคะ บีบอกได้เลยว่าคุณจะได้รับข่าวดีตรงนี้จริงๆค่ะ ซึ่งมันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตเลยนะ เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ เป็นการเปลี่ยนแปลงสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะ แต่มันจะไม่หวือหวา บีบอกก่อนเลยนะว่ามันจะไม่หวือหวา แต่ว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆค่ะ แต่เส้นทางที่เปลี่ยนแปลงงานที่ได้มาไม่ง่ายนะคะ เนี่ยไม่ง่ายนะ มันมีความยากลำบากรออยู่ค่ะ แต่ถ้าหากว่าตัวของคุณเอง เป็นตัวเองนะคะ เป็นในแบบที่คุณเป็นคุณจะสามารถที่จะเอาชนะทุกๆอย่างได้ แล้วก็กลายเป็นดอกกุหลาบที่สวยงามท่ามกลาง ผืนดินที่แห้งแล้งนะคะ ถ้าเปรียบในเรื่องของความรักก็บอกได้เลยว่าความรักที่เข้ามานะก็ไม่ง่ายเหมือนกันค่ะ แต่สุดท้ายแล้วน่ะก็จะสมหวังนะคะ สุดท้ายแล้วก็จะกลายเป็นความรักดีๆที่มีให้กัน จะกลายเป็นความสุขความเติมเต็มความมั่นคงอนาคตที่สดใสนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ แต่บางครั้งอาจจะมีความขัดใจกันบ้างนะคะ ด้วยลักษณะนิสัยในบางสิ่งบางอย่างที่ยังรู้สึกว่าเรายังไม่เข้าใจกันมากพอก็อาจจะมีประเด็นตรงนี้นะคะ เล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ได้นะ มาดูในส่วนของพี่นางฟ้านะคะ พี่นางฟ้าใบแรกนะคะ บอกกับคุณว่ามันจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะ ก็เหมือนกับพี่นางฟ้าน่ะมาย้ำกับเรานะว่าสิ่งที่คุณรอเนี่ยค่ะ คุณมีโอกาสสมหวังแน่นอน แต่ว่ามันจะไม่ได้ดั่งใจจริงๆ แต่มันจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับนะคะ อะไรก็ตามสิ่งที่คุณเห็น คุณอย่าเพิ่งเชื่อนะคะ คุณจะต้องดูความจริงที่มันเกิดขึ้นด้วย ทุกๆอย่างจะได้มีการพิจารณากันใหม่แน่นอนค่ะ จะได้มีการพูดคุยกันใหม่ จะได้มีการทำความเข้าใจกันใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องของความรักก็ตาม ไม่มีอะไรที่คุณต้องกังวลนะคะ เรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะถึงเวลานะคะที่คุณเองจะต้องแสดงศักยภาพของตัวเอง หรือถึงเวลาที่คุณเองจะต้องเป็นตัวของตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะ หากว่าคุณมีคำถามที่คุณหาคำตอบไม่ได้ พี่นางฟ้าใบนี้นะคะ Ask Your Angel เนาะก็บอกว่าขอให้คุณนะคะทำสมาธิแล้วก็อธิษฐานถามเทวดานางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณนะแล้วคุณจะได้รับคำตอบที่คุณต้องการนะคะคุณอาจจะต้องขอคำแนะนำจากคนที่เขามีประสบการณ์นะคะ ในสิ่งที่คุณกำลังจะทำเนาะในเรื่องของการงานการเงินนะคะ ลองขอคำแนะนำลองศึกษาข้อมูลนะคะ จากคนที่มีประสบการณ์แล้วนำมาปรับใช้นะ มันจะสามารถช่วยแก้ไขปัญหาอนาคตของคุณได้นะคะ บางอย่างบางเรื่องก็ยังไม่ถึงจังหวะเวลานะคะ แต่เมื่อถึงเวลาของคุณแล้วทุกๆอย่างค่ะ มันก็จะราบรื่นเองนะคะคุณจะได้ในสิ่งที่คุณรอจริงๆ เห็นไหม พี่นางฟ้าใบสุดท้ายออกมานะคะ yes นะ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณรอ สุดท้ายค่ะ วันเกิดวันที่นะคะ แล้วก็ราศีนะ ราศีสิงห์นะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 5 ราศีมีน หรือคนที่เกิดวันที่ 12 ราศีตุลหรือคนที่เกิดวันที่ 7 คนที่เกิดวันที่ 14 แล้วก็ราศีกรกฎนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 4 ค่ะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ ก็มี 78 49 31 แล้วก็ 95 นะคะ โอเค ครบเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ